ทางด้านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะลงพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองนะคะเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะจากปัญหากรณีการก่อสร้างโครงการสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างที่ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะและจะสิ้นสุดสัญญาในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จนถึงปัจจุบันนี้ไม่แล้วเสร็จโดยได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อใช้ในการดำเนินโครงการประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทโดยนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ค่ะอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกรมโยธาธิการและผังเมืองผู้อำนวยการสำนักวิศวกรรมโครงสร้างและงานระบบและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองติดตามการแก้ไขปัญหาการก่อสร้างโครงการดังกล่าวที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยมีนายพิเชษฐ์ปานพงศ์และนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรายงานข้อมูลความคืบหน้าการก่อสร้างที่ล่าช้าก่อให้เกิดปัญหาส่งผลกระทบทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมในช่วงที่มีฝนตกหนัก ทั้งจากกรณีที่มีแผ่นเหล็กชีทเพชีทพายค่ะที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างปิดกั้นทางเดินน้ำรวมไปถึงเศษหินที่เป็นอุปสรรคในการระบายน้ำในช่วงที่มีภาวะฝนตกหนักค่ะ
ค่ะสำหรับแนวทางการแก้ไขนะคะอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้สั่งการให้ผู้รับเหมาก่อสร้างจัดทำแผนการดำเนินการโครงการภายใต้ระยะเวลาที่ต้องเร่งด่วนค่ะส่งให้กับกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อให้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะโดยโครงการดังกล่าวจะต้องก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาสิบเดือนก่อนเข้าหน้าฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทั้งนี้นะคะในทุกเดือนจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมโยธาธิการและผังเมืองคอยตรวจสอบการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดและหากพบว่างานใดที่บริษัทผู้รับเหมาไม่สามารถดำเนินการได้ก็จะต้องส่งต่อให้บริษัทที่สามารถทำการได้เข้ามาดำเนินการต่อทันทีค่ะเพื่อไม่ให้งานเกิดความล่าช้าอย่างไรก็ตามนะคะแนวทางการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนยังได้สั่งการให้ตัดแผ่นเหล็กชีทฟิลนะคะเพิ่มเติมเพื่อเป็นการเปิดช่องให้มีช่องในการระบายน้ำเมื่อเกิดภาวะฝนตกหนักโดยยืนยันจะ เร่งบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ
ครับ ได้มีการทำแผนรายเดือนนะครับเพื่อที่จะกำกับผู้รับจ้างในแต่ละเดือนเลย คงไม่ได้ไปปล่อยให้เขาทำงานแล้วก็ไปรู้อีกทีตอนใกล้ๆสิ้นปีแล้วบอกว่าทำงานล่าช้ากว่าแผนคงไม่แบบนั้นแล้ว การควบคุมจากนี้ไปเราจะควบคุมรายเดือน แล้วก็จะมีความสมัครใจของผู้รับจ้างด้วยว่าเดี๋ยวจะเป็นสัญญงสัญญากับที่เราจะต้องเซ็นกับผู้รับจ้างไว้ว่าถ้าในแต่ละเดือนเขาทำงานไม่ได้ตามแผน เราเขาจะต้องยอมให้เรานำผู้รับจ้างรายใหม่เข้ามาทำงานในส่วนเดือนนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้งานในตกแผนต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะ รับประกันได้ว่างานจะเป็นไปตามแผนแล้วก็จะจบภายในสิบเดือนอย่างที่ผู้รับจ้างก็ทำแผน